ขณะที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะ มีผู้คนมากมาย ที่กำลังสนุกสนานกัน จะเรียกว่า คนแทบทั้งประเทศเลยก็ว่าได้นะ ที่เขากำลังสนุกสนานรื่นเริงกัน บรรยากาศนี่แตกต่างจากที่นี่ตรงนี้มาก นี่เพราะว่า ยังอยู่ในช่วงสงกรานต์นะ ยิ่งวันนี้เนี่ยในวันศุกร์นะ พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ วันหยุด คนก็ยิ่ง ถือเป็นโอกาสที่จะสนุกสนานกันอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะนะเมื่อคำนึงในแง่ที่ว่า2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผู้คน ไม่ค่อยได้มีโอกาส นะ ได้เที่ยว ในช่วงสงกรานต์นะ เพราะว่ารัฐบาลเขามีการล็อกดาวน์กัน เข้มงวดกวดขันเรื่องการเดินทาง หรือว่า ไม่อนุญาตให้มีการ ละเล่นกัน มีมาตรการเข้มงวดหลายอย่างนะแต่ปีนี้เนี่ย ไม่มีการล็อกดาวน์ มาตรการก็ผ่อนคลายลง นะคนซึ่ง อดมา2 ปีนะ ก็เลยนะ ถือโอกาสสนุกกันอย่างเต็มที่เลย ทั้งที่ สถานการณ์โควิดมันก็ยัง ไม่น่าไว้วางใจ แต่ว่า ความอยากสนุกสนานรื่นเริงเนี่ย เรียกว่ามันท่วมท้นหัวใจนะ จนกระทั่งอดไม่ได้ที่จะ สนุกสนานรื่นเริงอย่างเต็มที่ ในช่วงสงกรานต์นะปีนี้ ที่จริงเนี่ย เอกลักษณ์ของสงกรานต์นะจากไหนแต่ไรมาก็คือความสนุกสนานความรื่นเริงนั่นแหละ สมัยที่อาตมาเป็นเด็กๆเนี่ย มันไม่มีเทศกาลไหนที่จะ สนุกนะ เท่ากับสงกรานต์แล้วล่ะ เพราะว่า ได้รดน้ำกันอย่างเต็มที่จุใจเลย รดน้ำกันทั้งวัน แล้วก็ไม่ใช่แค่วันเดียวนี่หลายวันนะ แล้วก็ไม่ได้รดน้ำเฉพาะคนรู้จัก คนในบ้านพี่น้อง แต่รดสาดกันไปทั่ว ตามละแวกบ้าน จะเป็นเพื่อนบ้านคนรู้จัก หรือไม่รู้จักก็แล้วแต่ก็ สาดนะไม่เว้นเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่สาดอย่างเดียวนะ บางทีก็เอา น้ำนี้อัดใส่ลูกโป่ง แล้วก็ใช้ลูกโป่งเนี่ย ที่มีน้ำอัดอยู่เต็มเนี่ยขว้างกัน โอ้มันสนุกมากเลย แล้วก็ไม่ได้ ขว้างปา กับคนที่ รู้จักอย่างเดียวนะ คนที่ ผ่านไปผ่านมาก็ไม่เว้นเหมือนกันนะ ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็ ไม่ถือสา สมัยนั้นนะ50-60 ปีมาแล้วเนี่ย บางทีถ้าไม่พอเนี่ยบางที รถเมล์ผ่านมาก็เอาน้ำสาด ใส่คนบนรถเมล์นะ เพราะว่า มันเป็นถนนหน้าบ้านเนี่ยมันเป็นซอยเนี่ยรถเมล์นี่ขับไม่เร็วอยู่แล้ว โดยเฉพาะตอนที่ชะลอ จอดป้ายเนี่ยเราเป็นโอกาสเลยโดยเฉพาะกลางค่ำกลางคืนนี่ก็สาด ใส่หน้าต่าง ตอนหลัง มัน สนุกไม่พอนะก็เอา ลูกโป่งเนี่ยยัดอัดน้ำนี่สาดนะขว้างเข้าไปด้วย นี่ก็เป็นความสนุกสนานเรื่อยๆแบบเด็กๆนะ ซึ่ง ผู้ใหญ่ ก็ร่วมวงด้วย ส่วนคนที่ไม่ปรารถนาจะสนุกแบบนี้ เพราะมันเด็กเกินไปนะก็จะไปสนุกแบบอื่นนะ การร้องรำทำเพลง อันนี้ก็เป็นความสนุกแบบผู้ใหญ่ อันที่ทำกันไปทั่ว หรือไม่ก็ ไปเที่ยวเที่ยวทะเลเที่ยวเกาะ ไปผจญภัย ให้มันสนุก ก็ถือเป็นความสุขอย่างหนึ่ง แล้วก็บ่อยครั้งนะ ไอ้ความสนุกของผู้คนก็เกิดจากการทำอะไรที่มันแผลงๆซึ่งก็มีโอกาสที่จะทำได้ ก็เฉพาะช่วงสงกรานต์นะ เพราะช่วงสงกรานต์ที่เขาอนุญาตให้ทำอะไรที่มัน ละเมิดกฎเกณฑ์ทางสังคมได้ หลายคนจะไม่รู้นะในช่วงสงกรานต์เนี่ยมันเป็นช่วงที่ เขาอนุญาตให้ ละเมิดกฎเกณฑ์ทางสังคม แต่ไหนแต่ไรมาแล้ว เมืองไทยเราเนี่ย ตามธรรมเนียมก็มีการ มีแบบแผนมีกฎเกณฑ์ทางสังคม ที่ค่อนข้างเข้มงวดพอสมควรนะระหว่างผู้หญิงผู้ชายระหว่างพระกับโยม แต่พอช่วงสงกรานต์เนี่ยแบบแผนหรือกฎเกณฑ์ทางสังคมก็ผ่อนคลาย เป็นโอกาสให้คนเนี่ยได้ทำอะไรที่มันแผลงๆเช่นผู้หญิงก็อาจจะรวมหัวกัน ไป จับผู้ชายมาขึงพืช มอมแป้งหรือเรียกค่าไถ่เนี่ย บางทีก็ลามไปถึงพระเณรก็มีนะ หรือบางที พระเณรก็ถือโอกาส สงกรานต์นี่แหละนะสนุกสนานกัน อย่างสมัยก่อนที่เขาว่านี่บางทีพระก็ เล่นแข่งเกวียนกันนะ แข่งเกวียนกัน สมัยนั้นมันก็มีแค่เกวียนนะ และที่จริงมันก็เป็นการ เป็นความสนุกของฆราวาสนะแต่ว่า พระนี่ก็ ถือเป็น ช่วงเวลาพิเศษ สังคมอนุญาตทำได้ จริงๆมันก็ผิดวินัยนะ แต่ว่าสังคมก็อนุญาตทำ คนก็เลยถือโอกาสเนี่ย ทำในสิ่งที่มัน เป็นเรื่องแผลงๆ เพราะคงไม่มีอะไรสนุกเท่ากับการทำอะไรที่มันละเมิดกฎเกณฑ์ทางสังคม ซึ่งก็สืบเนื่องมานะ จนถึงทุกวันนี้ในหลายที่หลายแห่งเนี่ยอย่างถนนข้าวสารหรือว่า บางที ตามย่านชุมชนในเมืองเนี่ย มันก็มีการทำอะไรที่พิเรนพิเรน ซึ่งคน สมัยใหม่ไม่เข้าใจนะ พอเห็นก็โอ๊ยมันทำได้ยังไงเนี่ย ผิดวัฒนธรรมประเพณี อันดีงามของคนไทย ที่จริงนั่นแหละที่เขาทำนั่นแหละคือวัฒนธรรมประเพณีของคนไทยแต่ก่อนนะ ยิ่งกว่านั้นก็ยังทำกันมาแล้วนะ แล้วก็ถือว่าอนุญาตยอม ให้ทำถือว่าปล่อยผีสักวันหรือช่วงเทศกาลนี่แหละ นี่เป็นความ จึงเรียกว่าเป็นเทศกาลแห่ง ความสนุกนะ ของผู้คน ก็ถือว่าเป็นความสุขนะ อย่างหนึ่งนะสำหรับคนทั่วไป นะ ความสุขก็เกิดจากความสนุกสนานรื่นเริง รวมทั้งการทำอะไรที่แผลงๆพิเรนหรือว่า ละเมิดกฎเกณฑ์ทางสังคมหรือทำอะไรที่มันตื่นเต้น นะ อาจจะไม่ได้ไปละเมิดกฎเกณฑ์ทางสังคมแต่ว่ามัน แปลกใหม่นะเช่น ไม่เคยไปเที่ยวทะเลก็ไปเที่ยว ไม่เคยไปแคมปิ้งในป่าก็ไปทำ อันนี้คือส่วนนั่นคือด้านหนึ่งนะของวันสงกรานต์ แต่มันไม่ใช่ด้านเดียวนะ สงกรานต์นี่มันมีหลายด้าน มันมีความหมายสำหรับคน หลายกลุ่ม สำหรับ คนส่วนใหญ่นะสงกรานต์ก็หมายถึง ช่วงเวลาแห่งความสนุกสนาน ซึ่งจะสนุกสนานแค่ไหนแบบไหนนี่ก็ขึ้นอยู่กับ วัยนะ อย่างเด็กนี่ก็อาจจะ สนุกสนานด้วยการ สาดน้ำขว้างลูกโป่ง แต่เดี๋ยวนี้คงพัฒนาไปไกลแล้วนะ พอเป็นผู้ใหญ่หน่อย ก็มารื่นเริงร้องรำทำเพลงดีกว่า หรือบางทีก็กินเหล้านะ สมัยก่อนคนไทยเราไม่ได้กินเหล้ากันพร่ำเพรื่อนะ จะกินเหล้าก็ช่วงเทศกาลอย่างนี้เท่านั้นแหละสงกรานต์ หรือไม่ก็บุญบั้งไฟนะ พอหมดเทศกาลก็กลับมา อยู่ในร่องในรอยอยู่ใน กฎเกณฑ์แบบแผนทางสังคม เป็นคนจำนวนมากก็รอนะรอวันสงกรานต์เนี่ยมันก็เด็กๆก็รอ แต่ว่าสงกรานต์เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมีหลายด้านนะอีกด้านหนึ่งก็เป็นโอกาสที่ คนจะได้กลับไป เยี่ยมเยือนพ่อแม่เยี่ยมเยือนญาติผู้ใหญ่ ได้กลับไปบ้าน เพราะว่า เดี๋ยวนี้คนเนี่ยก็ ทำงานกัน ความจำเป็นที่ต้องทำงานก็ทำให้ต้อง อยู่ห่างจากพ่อแม่อยู่ห่างจากบ้าน พอถึงช่วงสงกรานต์นี่ก็เป็นเวลาช่วงโอกาสที่ได้ กลับไปเยี่ยมเยือน ญาติผู้ใหญ่ บางทีก็ไม่ได้อยู่คนละจังหวัดแล้วนะอยู่จังหวัดเดียวกันแต่ไม่ค่อยมีเวลา กลับไปบ้าน ลูกเจอพ่อแม่หลานเจอปู่ย่าตายาย มันก็ ช่วยกระชับความสัมพันธ์ หลายคนก็มีความสุขนะจาก การได้กลับไปเยี่ยมบ้าน มันรู้สึกอบอุ่นใจ พ่อแม่ก็มีความสุขนะที่เห็นลูก นะกลับมาเยี่ยมบ้าน หลายคนก็ทำมากกว่านั้นนะถือโอกาสที่จะได้ แสดงความกตัญญูแสดงความรัก เช่นล้างเท้าพ่อแม่ หรือบางคนก็ถือโอกาสที่จะได้ บอกรัก พ่อแม่ มันเป็นช่วงเวลาที่ได้ทำความดีหรือทำสิ่งดีๆให้กับ บุพการี ผู้มีพระคุณ หลายคนเนี่ยอยากจะแสดงความกตัญญู แต่บางทีก็ ไม่กล้า รู้สึกว่าประดักประเดิก แต่พอถึงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยมันก็เป็นประเพณีที่เปิดให้คนได้ แสดงความรักความ ผูกพันกับพ่อแม่ โดยที่ไม่ต้องเขินอาย บางคนก็อยากจะแสดงความกตัญญูด้วยการล้างเท้า พ่อแม่ หรือบางคนมีเรื่องที่ ไม่สบายใจ ตอนเด็กๆอาจหรือตอนหนุ่มสาวอาจจะทำอะไรไม่ดี กับพ่อแม่ อยากจะขอโทษขอขมา แต่ก็ไม่กล้าเอ่ยปาก มันไม่ใช่ง่ายนะ จะขอโทษพ่อแม่เนี่ย โดยเฉพาะคนที่ไม่เคยทำมาก่อนเนี่ย บางทีทิฏฐิมานะของลูกมันก็มาก แต่ว่าสงกรานต์นี่มันเป็นช่วงเวลาพิเศษที่เปิดโอกาสให้คนได้ ทำสิ่งนี้โดยที่ไม่ต้องใช้ความพยายามมาก เพราะว่าใครๆเขาก็ทำกันนะ แล้วก็มันก็มีแบบแผนที่ช่วยทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะ แสดงความในใจออกมาได้ เช่นขอขมาพ่อแม่ ขอโทษนะ มันก็เป็นการปลดเปลื้องสิ่งค้างคาใจ ซึ่ง มันก็ธรรมดานะคนที่เป็นลูกเนี่ย ก็จะมีความรู้สึก โกรธ พ่อแม่บ้าง หรือบางทีรู้สึกไม่ดีกับท่าน บางทีน้อยเนื้อต่ำใจ ก็ไม่ใช่แค่ความรู้สึกอาจจะแสดงออกมาด้วยคำพูด รู้สึกเสียใจ แต่ว่า ก็ไม่กล้าที่จะเอ่ยปาก บางคนก็ค้างคากันมาหลายปี นะแต่พอถึงสงกรานต์เนี่ย เรียกว่าเปิดช่องเปิดโอกาสให้ได้ทำสิ่งนี้ พอทำแล้วก็สบายใจนะ ปลอดโปร่งโล่งใจ มันเป็นช่วงเวลาที่ ผู้คนมีความสุขอีกแบบหนึ่งนะ มันไม่ใช่ความสุขแบบสนุกสนานรื่นเริงนะ แต่มันเป็นความสุขจาก ความอบอุ่นในครอบครัวหรือจากความสัมพันธ์ที่ ราบรื่น ความสัมพันธ์ที่ราบรื่นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะกับครอบครัวเท่านั้นนะ แต่กับผู้คน ที่อยู่ ใกล้เคียงรอบตัวนี่ก็มีความหมายนะรวมทั้งความสัมพันธ์กับคนในชุมชนด้วย โดยเฉพาะคนที่ได้กลับไป เยี่ยมบ้านกลับคืนสู่ชุมชนเนี่ย มันให้ความรู้สึกที่ดี เป็นความอบอุ่นใจ คนเราทุกคนก็ปรารถนาสิ่งนี้นะความอบอุ่นใจ ที่เกิดจากความสัมพันธ์ที่ราบรื่น คนที่เขามีอายุยืนนะในหลายวัฒนธรรมเนี่ย เมื่อ หาเหตุปัจจัยเนี่ยก็พบว่านอกจากเรื่องอาหารหรือเรื่องอากาศแล้วเนี่ย ปัจจัยสำคัญอย่างเดียวคือความสัมพันธ์ ความรู้สึกที่ยึดเหนี่ยวกับผู้คนในครอบครัวและชุมชนเนี่ย มันทำให้ จิตใจมีความสุข แต่ที่จริงแล้วคนเราเนี่ย นะ สามารถที่จะสัมผัสกับความสุข นะที่หลากหลายนะ นอกจากความสุข ที่เกิดจากความสนุกสนานรื่นเริง หรือที่เกิดจากการได้กินได้เที่ยว หรือความสุขที่เกิดจาก สัมพันธภาพที่ราบรื่นมีความอบอุ่นใจเป็นที่ยอมรับหรือเป็นที่รักของผู้คน คนเรายังปรารถนาความสุขอีกชนิดหนึ่งนะคือความสงบ ความสงบในที่นี้เนี่ยนะ หมายถึงความสงบใจนะ ซึ่งมันเป็นมากกว่าความอบอุ่นใจนะ ความอบอุ่นใจเนี่ยมันก็มีส่วนช่วยนะทำให้เกิดความสงบใจ หรือการที่ได้ ปลดเปลื้องความรู้สึกผิดที่ติดค้างใจก็ทำให้เกิดความสงบ ใจขึ้นมา แต่ว่า มันยังมี เหตุปัจจัยมากกว่านั้นนะ ความสงบใจ ที่เกิดจาก ไม่ถูกรบกวนด้วยกิเลส หรืออารมณ์ที่เป็นอกุศล อันนี้คือ ความสุขชนิดหนึ่งนะที่คนเราเนี่ยควรจะ สัมผัสหรือเข้าถึงให้ได้ แม้จะมีความสนุกสนานรื่นเริง แม้จะมีความอบอุ่นใจเพราะมีความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว แต่คนจำนวนมากก็ไม่สามารถที่จะ หรือไม่รู้จักนะความสุข ที่เรียกว่าความสงบใจนะ แต่ถ้าว่าคนเราเนี่ยเข้าถึงหรือได้สัมผัสความสงบใจเนี่ยนะ มันก็ช่วยทำให้ชีวิตนี้มีคุณค่ามีความหมายมากขึ้น แล้วมันให้มีพลังนะในการที่จะทำสิ่งดีงาม ไม่ใช่เฉพาะกับคนรักคนใกล้ตัวนะแต่ว่ากับผู้คนในวงกว้าง ซึ่งมันก็ทำให้เกิดความสุขสะท้อนกลับมาบำรุงเลี้ยงจิตใจด้วย ความสงบใจเนี่ยนะอย่างที่บอกนะคือการที่ไม่ถูก รบกวนด้วยกิเลสหรือว่าอารมณ์อกุศลเนี่ย ธรรมดาคนเราเนี่ยนะมันก็ย่อมมีกิเลสนะ แต่ว่าในขณะที่ กิเลสยังไม่ได้ สูญหายไป ยังมีกิเลสอยู่ แต่ว่า เราก็สามารถที่จะรักษาใจไม่ให้ กิเลสมารบกวนได้ หรือรักษาใจไม่ให้อารมณ์อกุศล มารบกวนจิตใจ ไม่ว่ามันจะเป็นความโศกเศร้า ความโกรธความเกลียดความน้อยเนื้อต่ำใจความเครียดความวิตกกังวล หรือว่าความโลภความอยากตัณหาเนี่ย มันไม่ได้แปลว่า ความสงบใจเนี่ยสำหรับคนทั่วไปเนี่ยหรือปุถุชนเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า มันไม่มีความโกรธไม่มี ความโศกความเศร้าความเครียดเกิดขึ้นนะ มันเกิดขึ้นได้นะแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะ ครอบงำ หรือว่าคุกคามจิตใจได้ เพราะอะไรนะเพราะว่าเรา นะมี เครื่องรักษาใจ เครื่องรักษาใจที่สำคัญนะ ก็คือสตินี่แหละ สติมันทำให้เรา รู้ทันกิเลสที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะเมื่อมีการกระทบ เช่นตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเนี่ยเกิดความอยากขึ้นมา หรือว่า พอมีอะไรมากระทบเกิดความหงุดหงิดเกิดความโกรธขึ้นมา แต่ว่า รู้ทันมันนะไม่ปล่อยให้มันครอบงำจิตใจ อันนี้คือสิ่งที่เราทำได้นะ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอารมณ์เหล่านี้เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะเมื่อมีการกระทบ นะ กับสิ่งภายนอกรวมทั้งจากการกระทำและคำพูดของผู้คนรอบข้าง แต่ว่าเรามีความสามารถในการที่จะ รักษาใจไม่ให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมา ครอบงำย่ำยี ทำให้ใจเป็นทุกข์หรือว่าเกิดความรุ่มร้อนเกิดความไม่สงบขึ้นได้ รวมทั้งเราสามารถที่จะ สร้างสม คุณธรรมหรือว่าอารมณ์ฝ่ายบวกที่เรากุศลธรรม เพื่อที่จะกำกับไม่ให้ กิเลสนี่มันกำเริบนะ เช่น เรามีความเมตตากรุณา เรารู้จักให้อภัย หรือว่าเรามีความรู้จักพอ มีความสันโดษนะ ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ช่วยถ่วงดุลหรือช่วยกำกับไม่ให้ กิเลสเนี่ยมันกำเริบ หรือว่ามาครอบงำจิตใจเรา แต่ว่าธรรมะที่สำคัญเนี่ย นั่นก็คือสตินี่แหละนะ ถ้าเรารู้จักนะ ฝึกสติ ให้มีความ ให้มีกำลัง ให้มีความ รวดเร็วปราดเปรียว รวดเร็วปราดเปรียวในเรื่องอะไรนะในการรู้ทัน แล้วก็ยับยั้งใจ หรือยับยั้งอารมณ์ แต่ที่จริงเนี่ยแค่การรู้ทันเนี่ยมันก็มากพอแล้วนะ ที่จะช่วยไม่ให้ อารมณ์พวกนี้เนี่ยเข้ามาครอบงำจิตใจได้ หลายคนเนี่ยยัง ไม่เคยรู้นะว่าตัวเองมีความสามารถตรงนี้ ความสามารถที่มันมีอยู่ในใจของเราแล้วคือการรู้ทันความคิดและอารมณ์ เมื่อรู้ทันแล้วเนี่ยนะมันก็ ครอบงำจิตใจไม่ได้ ให้ลองสังเกตนะว่าความทุกข์ใจเนี่ย ที่ มัน เล่นงานเราอยู่บ่อยๆเนี่ย มันล้วนแล้วแต่ เป็นตัวความคิดและอารมณ์ ที่มันเกิดขึ้น แล้ว ครอบงำกำกับหรือว่า ย่ำยีบีทาจิตใจเรา ทำให้เครียดทำให้กลุ้มทำให้วิตกทำให้นอนไม่หลับ นะ แต่เราสามารถที่จะรู้ทันมันได้ เห็นมันนะ ถ้าหากว่ารู้ทันมัน นะเท่าทันมันเห็นมันเนี่ย มันก็เหมือนกับผู้ร้ายนะ ที่แอบเข้ามาบ้าน แต่ว่าเจ้าบ้านนี่เห็นซะก่อน พอเห็นเนี่ยมันก็ชะงักเลย แล้วก็ล่าถอยไป อารมณ์อกุศลและกิเลสเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าว่าเรามีสติที่ไวพอแล้วมันทำให้ใจสงบได้นะ มันอาจจะ ไม่ใช่ความสงบนะที่เกิดจาก การหมดกิเลส นะกิเลสยังมีอยู่นะแต่ว่า มันจะ มีอำนาจเหนือจิตใจเราได้น้อยลงเพราะเรารู้ทันมัน และเราเพียงแค่การรู้ทันมันเนี่ยโดยที่ไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยนะ มันก็ทำให้เกิดความสงบในใจขึ้นมาได้ หลายคนมักเข้าใจว่าความสงบเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เนี่ยต้อง บังคับจิตให้นิ่ง บังคับจิตให้ไม่คิด นะ เพราะนั้นเวลา สนใจเรื่องภาวนาเนี่ย ก็คิดแต่จะว่าเนี่ยจะมาบังคับจิตไม่ให้คิด หรือพอมีอะไรมากระทบ ก็พยายามบังคับจิตให้นิ่งเอาไว้ แล้วก็พบว่า ทำไม่สำเร็จสักที เวลาภาวนาเวลานั่งสมาธิมันก็ จะมีความคิดผุดขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ เสร็จแล้วก็ มีความผิดหวังว่าทำไมมัน ฟุ้งเยอะเหลือเกิน ที่จริงไอ้การที่มีความคิดเยอะนี่มันไม่ได้ ทำให้ จิตเนี่ย ว้าวุ่น หรือว่ารุ่มร้อนนะ ถ้าว่าเราเนี่ยรู้ทันมันเห็นมัน มันเกิดก็เกิดไปนะ แต่ว่าเราไม่ไปยุ่งอะไรกับมัน ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับมัน ไม่ไหลตามมันแล้วก็ไม่กดข่มผลักไสมัน หรือผู้ใหญ่นี่คือว่าไม่ตามมันแล้วก็ไม่ต้านมัน ถ้าเราทำอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยนะ ต่อไปเราก็จะ มีความสามารถในการละในการวาง ละหรือวางอะไรนะละ ความคิดวางอารมณ์ ผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่คือไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นไม่ไปแบกไม่ไปยึดอารมณ์เหล่านั้น หรือถึงแม้จะยึดถึงแม้จะแบกด้วยความเผลอไปก็รู้ทัน ไอ้ความสงบใจแบบนี้คือสิ่งที่เรา ควรจะรู้จักควรจะได้สัมผัสนะ และที่จริงเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราสามารถจะฝึกให้ เข้าถึงได้เนี่ย หลายคนก็ใช้ช่วงเวลาสงกรานต์เนี่ยนะแทนที่จะสนุกสนานรื่นเริง หรือแทนที่จะ หรือแทนที่จะพอใจอยู่กับเพียงแค่ การมีความอบอุ่นใจนะกับความสัมพันธ์ที่ราบรื่น ก็มาใช้ช่วงเวลาอย่างนี้นะมาฝึก เพื่อให้ ได้เข้าถึงความสงบใจ อันนี้มันก็เรียกว่าเป็นพัฒนาการนะ คนเราเนี่ยจะพัฒนา มากเพียงใดก็อยู่ที่ว่าคุณภาพของความสุข ที่เรารู้จักเนี่ย มันมี การพัฒนาขึ้นหรือเปล่า ถ้ายังติดอยู่กับความสนุกสนานเนี่ย อันนี้ก็ยังถือว่าไม่พัฒนามาก หรือถ้า รู้จักสัมผัสกับความอบอุ่นใจ นะ จากความสัมพันธ์ที่ราบรื่นเพราะมีน้ำใจมีความเอื้อเฟื้อมีความกตัญญู อันนี้ก็ถือว่าพัฒนาขึ้นมา แต่ว่ายังไม่พอนะ เราต้อง เข้าถึงความสุขอีกชนิดหนึ่งนะซึ่งเป็นความสุขอย่างใหม่ สำหรับหลายคนนะนั่นคือความสงบใจ ที่ได้มาสงบใจนะเพราะว่ารู้ทันความคิดแล้วก็ปล่อยรู้จักวางได้ ต่อไปมันจะพัฒนาจนกระทั่งไปถึงอาการมีปัญญานะ เห็นว่าเนี่ยทุกเนี่ยเกิดขึ้นเพราะความยึดติดถือมั่น ว่าเป็นเราเป็นของเรา ยึดมั่นในตัวตนนั่นเอง แม้กระทั่งอารมณ์ก็ไปยึดว่าเป็นเรา แม้กระทั่งความคิดก็ไปยึดว่าเป็นเรา ทั้งที่มันไม่มีอะไรที่จะยึดเป็นเราเป็นของเราได้เลยไม่ว่าจะรูปธรรมหรือนามธรรม ถ้าเห็นอย่างนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่สงบอย่างเดียวนะมันสว่างเลยนะจิตสว่าง สว่างเพราะปัญญา ซึ่งสามารถที่จะถอนรื้อนะอวิชชาหรือกิเลส ได้ ถ้าทำนี้ได้เนี่ยความสุขของเราก็พัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง นะ ซึ่ง ไม่ทำให้ เทศกาลแห่งวันสงกรานต์เนี่ยนะมัน มีความหมายที่พิเศษกว่าเดิมนะ มันไม่ใช่เป็นเทศกาลแห่งความสุขสนุกสนาน แต่เป็นโอกาสที่เราจะได้เข้าถึง ความสงบและความสว่าง นะซึ่งเป็นความสุขที่ เราควรจะรู้จักนะ เพราะที่หลายคนนะมาใช้ช่วงเวลา วันหยุดสงกรานต์เนี่ยมาภาวนาเนี่ยนะก็ถือเป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนา นะถือว่า ได้ก้าวข้ามนะ ผ่านความโหยหาความสุขสนุกสนานหรือความสุขจากการเสพนะ มาเห็นคุณค่าของความสงบ นะ แต่ถามว่าเราได้เข้าถึงความสงบ อย่างแท้จริงคือความสงบที่เกิดจากความ ปล่อยวางไม่ยึดติดถือมั่นว่าเป็นตัวเป็นตนเนี่ย ผมก็ถือว่ามันเป็น ประโยชน์สูงสุดนะที่ ควรค่ากับความเป็นมนุษย์หรือคุ้มค่ากับการที่ได้เกิดมา